สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ชัยสายฮาก็จะกลับมาเล่นเกม Syndicate นะครับ โอเค ลุยกันต่อ Milestone 15 คริสเหรอ Krispy Kreme ป่ะเนี่ย ขายโดนัทใช่ไหม ไม่น่าใช่นะ หน้าหักคอไปเลย โอเค ภารกิจก็คือให้ ตามหาไลลี่ดอนะครับ เอาละ ปืนไปไหนวะ ปืนมานี่ โอเค นี่เนี่ย มา เนี่ยโหศัตรู โอเค หมดหรือยัง หมดแล้วนะ โอเค ข้างหน้ามันมีป้อมปืนอยู่นะ เราไม่สามารถแจมได้นะครับ เพราะว่า มันมีเครื่องรบกวนสัญญาณอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการกด นะฮะ ขยับกล่องไปนะครับ เพื่อไม่ให้ป้อมปืนนั้น ยิงเรา โอ้ย ไปอีก หยุดทำไมจ๊ะ ไปต่อเร็ว โอเค แน่ เอาไป โอ้โห กว่าจะไปแต่ละที เอาละ โอเค ขึ้นไป ไป โอ้ข้างหน้าก็ ศัตรูมาแล้วนะครับ โอเค ให้เรายิงกำจัดศัตรูไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย sniper อยู่ด้านบนด้วย โอเค โอเค อะไรให้เราเคลื่อนกล่องไปนะครับ เคลื่อนไปเรื่อยๆ หยุดอีกแล้ว อ่ะแฮก โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น <coughs> เอาแหละ
Receiving transmission on secure frequency.
อ่ะ
Kilo, this is Merritt. What the hell kind of mess have you gotten yourself into?
เมริต
I got your cast and I'm on my way. I can't believe you haven't killed that bitch yet. Merritt out.
กำลังตามตัวอยู่เพ่
Primary sanction objective updated.
อ่ะกด power off ไปนะครับ
Extract or terminate soft asset Lily Drawl.
เอาละ หลังจากนี้เราก็ แฮก แฮกป้อมปืน เอ้ย <laughs> นี่แน่ โอเค หมด มาแล้ว ทางสะดวกแล้ว โอ้โห มา โอ้โห เจอด็อกเตอร์ไลลี่ดอยังวะ เอาแหละ เดี๋ยวให้เรา overload system นะครับ
Accessing Securicam feed. Identified. Soft asset Lily Drawl and associate.
อือฮึ เก็บข้อมูล เก็บข้อมูล เก็บข้อมูล
Just the way you always wanted it, huh, Chris? Blaze of revolutionary glory. Power grows out of the barrel of a fucking gun, just like always.
I didn't make the world the way it is, Lily. I just aim to change it. You came here looking for my help. Well, this is my help.
I just thought...
You just thought you build a better chip, give all those consumers back their humanity, and guess what? They don't want it back. Power, wealth, bright lights, way more attractive.
Denim blocked the changes. I couldn't... So many people are going to die.
Yes! And fuck them all, because they had the chance to change sides, and now it's too late.
You're enjoying this, aren't you?
Hey, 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 hey. I'm not the one who sent the data to Chang and asked him to leak it to Cayman Global. You triggered this war, Lily, not me. Hell, my guys down here all think you're a bona fide hero of the revolution. Ain't that right, Jeff?
Great.
In fact, I already told them, if anything happens to me, you're stepping into my shoes.
No, no, no. Fuck that.
Sorry. It's already done. Man up, Lily. There's no middle ground left anymore. None.
ดูเหมือนว่าด็อกเตอร์ไลลี่ดอจะมีแผนการใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
Identified. TWB leader, Chris Delaney. Cell operative name, Logos.
ฮะ อ๋อ ไอ้นี่นี่ว่าไอ้คลิปที่แล้ว คลิปนู่นมั้งที่มันมีป้ายอะไรนะ ตามล่าหาตัวโลกอสนะ แสดงว่าคริสเนี่ยคือโลกอสนั่นเองนะ
Kilo, I'm on the ground kicking ass. Not a warm welcome from these animals, but I taught them not to pick a fight with me. See you soon.
โอ้ย โอเค เดี๋ยวเมอริตจะมาหาตรงนี้ที่นี่นะครับ เอาละ เปิดประตู ด็อกเตอร์ไลลี่
Here he comes. Get out of here!
Be careful!
เวรแล้ว
Go!
โอ้พรางตัวได้ด้วย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยโอ้โหมี พื้นนี้มันเป็นช็อตนี่ว่ะไอ้พื้น EMP อะระเบิด EMP อะโอ้ยใจเย็นเด้ โอเคครับ โอ้ย วิธีการกำจัดบอสนะครับก็คือให้เรายิงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็มันสามารถพรางตัวได้ด้วยครับเราสามารถที่จะ ระเบิด แฮกจุดระเบิดได้นะครับเพื่อ ไม่ให้มันพรางตัวได้นั่นเองนะ มามึง อุ้ยอุ้ย มา อยู่ไหนจ๊ะนี่กูเห็น โอเค
This is the day and this is the hour.
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะโอ๊ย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 โอ้โหตันหน้ากูเลย
You're a monster.
โอ๊ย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 โอ้โห
There is no redemption for you.
ไอโหด เอ้ยนี่นะ backfire ซะเลย จะหนีไปไหนโลมานี่ โหดจริงเลยเนี่ยไอ้นี่ เอาหายตัวอีกแล้ว โอเคอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย <laughs> กูแฮกทันเว้ย โอเค ปืนเลเซอร์แบ็ก เฮ้ย <laughs> แฮกทันเว้ย โอเคดาร์ท overlay หมดนะเดี๋ยวรอก่อนสักครู่หนึ่งนะ เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะมองไม่ค่อยเห็นเลย เอ้า อ๋ออยู่นี่นี่เอง มานี่มานี่ อืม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  โอ้ยเลือดเยอะจริงเลย <laughs> โอ้ย เอา เวล โอ้ยโอ้ยปาระเบิดด้วย นี่เนี่ย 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 นี่เนี่ยนี่เนี่ยมา เฮ้ย <laughs> มา อุ้ย เดี๋ยวถอยก่อน
Chris Delaney, TWB operative name Logos, eliminated.
เอาละถูกกำจัดแล้วนะ แล้วก็ให้ชิปมาด้วยนะโอเคดูซิ ว่าข้างในเป็นชิปอะไร เอา <coughs> โอเค Eurocorp Dart Chip แล้วเราก็จะได้แต้มมาอีก1แต้มนะครับ โอเค จะเอาตัวไหนดีนะ <coughs> เอาอันนี้แล้วกันเนาะ maximum duration of dart overlay สามารถใช้ dart overlay ได้นานขึ้นนั่นเองนะ โอเค เอาละ ไป ตามหาด็อกเตอร์ไลลี่ดอกัน หนีไปไหนแล้วเนี่ย โอเค ขึ้นลิฟต์ โห อยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวขึ้นบันไดดูดิ โอ้ย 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 เต็มหน้ากูเลย โอ้
Killed him! Why did you do that? Why didn't you just kill me?
มันฆ่าผมก่อน นี่เนี่ยปลดอาวุธเลย อ๋อ นี่ มานี่ มาคุยกันหน่อยดิ
Is this what you want? More death? Come on, do it! Pull the trigger!
โอ้ ท้าทายให้เรายิงเขาด้วย
Terminate her. What are you doing, Kilo?
ยิงไม่ได้อะ
Guess there's a human being in there somewhere after all.
ไม่ยิงหรอก เอาเทียนลน เอาแส้เคี่ยน ซะ
Hope you find him again someday.
ไอเราเป็นผู้ชายซาดิ ส
I see you, Kilo.
อ้าว โอ้ย ใครมาอีกละเนี่ย
Hey, did I miss the party?
เอ้า อ๋อ เมลิดมานี่ว่ะ
Still breathing. Kilo. Hey, asshole.
Clean up the blood.
โอ้
It's infecting the surrounding neural
<coughs> สภาพเราย่ำแย่ <laughs> โอ้ย
Oh God, they're here.
Beyond the chip?
Gorgeous.
How's that possible? God damn it, I want to know how that's possible.
There's no need to worry.
Down the synthetic memory feed.
Is he salvageable?
Everything's gonna be all right.
Which means the inherent kill lock may be in jeopardy.
เอ๊ะดูเหมือนมีอะไรบางอย่างมาแทรกในสมองเรานะเนี่ย
You're going to make me proud, son.
All right. Let's go to damage control. Going back to version 5. Recycle what you can use, flush the rest.
โอ้ย
Want to find out who put her up to this.
Can't believe you fucked up so badly, Kilo. What happened to you, man?
ไปผจญภัยกันกับดร.ไลลี่ดอมานะสิ ฮะ
Hey, wait. No.
เอา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมไปฆ่าเขาอ่ะ เอา อันนี้อยู่ห้องใครวะเนี่ย <coughs> เอายิงผู้หญิงอีก ฮะ เด็กเหรอ เด็กใครอะ
Don't cry, boy. We'll take good care of you. Wouldn't let such excellent genes go to waste now, would we?
ฮะป่าดันแกไปลักพาตัวเด็กมาเหรอ
Phylum is a child of no fixed abode. Take him down to human resources. Let's get this thing rolling. You're going to make me proud, son.
Core functions recovered.
เฮ้ย
Chip systems online.
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันคืออะไรอะ ลักพาตัวเด็กมาเนี่ยนะ โอ้ย ตอนนี้ชิปก็ไม่เสถียรนะครับมีปัญหาอยู่ กด E เอ้ยดึงโซ่ออกมานี่เนี่ย อะไรครับขอออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อย ได้ไหมนั่นแหละนอนอยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ยบาดเจ็บร่างกายสาหัสอยู่นะ โอ้ชิปก็ไม่เสถียรด้วย โอเค โอ้ อันนี้ทดลอง อันนี้เหมือนโดนจับมาทดลองนะเนี่ยพวกนี้ <coughs> นี่ก็โดนด้วย เฮ้ยเหมือนทำไมเด็กเริ่มเด็กลงเด็กลง อุ้ย เฮ้ยเอาทารกเอาเด็กมาเลยเหรอ แสดงว่าไอ้พวกนี้นี่ถูกจับให้มาทำเป็นเอเจนต์เหมือนกับที่เราเป็นนั่นเองนะ โอ้โห เอาตอนนี้เมลิตนี่ว่ากำลังน่าจะคุยกับดร.ไลลี่ดออยู่นะ ไปแฮ็กเข้าไปดูดิ
Soon as Calico gets back, he's gonna reach into that pretty head of yours and pull out everything we need to know. But your chip is making him nervous, so I promise to soften it up. No hard feelings, okay?
เอา โดนช็อต โอ้ย เก้าอี้นวดแบบใหม่นะ
Any
นวดแล้วผ่อนคลาย
Your world will come crashing down.
Yeah. Who's gonna bring it down? Your boyfriend? They're still picking up the pieces.
เอาโดนนวดต่อเนื่องครับ เก้าอี้นวด โอเค เดี๋ยวเมลิตไปทางนู้นแล้ว รอสักครู่นะ โอเค ไป เดินไปดูกัน ค่อยๆเดิน โอ้โห บาดเจ็บสาหัสร่างกาย อะไรกด activate โอ้ สภาพ ดร.ไลลี่ สบายเลย เก้าอี้นวด เคลิ้มเลย เคลิ้มเลย เอามา
Kilo, what do you want? What are you doing here? Did you come to kill me? Or to get me out of here?
ไม่ได้มาฆ่าหรอก พาออกไปนี่แหละ มา โอเค จะไปผสมสีด้วยกัน โอ้โห ไหวไหม ไหว ให้ช่วยอุ้มไหม ไหวหรือเปล่า อ๋อ
The war has started. I never wanted this. I tried to use the technology to change the syndicates.
โอ้สงครามเริ่มแล้ว
Make them more human, I guess. But I was kidding myself.
อ่ะ
Denham's techs fed in synthetic memories, right to your neocortex, rewriting your past, your whole life. It's what they do to agents. You,
อ๋อ
Merritt, the others.
มัน
Anyway,
จับพวก เด็ก
I thought you should know the truth.
พวก คนพวกนี้มาทำเป็นเอเจนต์นั่นเอง นะ
Denham took your life once. Are you gonna let it happen again? It's him or us.
โอ้ยโอ้ย เอา สภาพ โอ้โห โอ้ย
Take it easy.
โอ้โอ้ย
Come on. Let's see if we can get your body fixed.
The Vitruvian can restore you, Kilo.
นี้เป็นเครื่องมือรักษาคนนั่นเองนะ ทำให้ร่างกายเรา
Climb up to the device.
หายดียิ่งขึ้นนะ โอเค โอ้โห ล้ำมากเลย วิทยาการการแพทย์ <laughs> เอาละ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในนี้นะครับ เพื่อทำการรักษาฟื้นฟูร่างกายนะ กลับมาให้เต็มร้อยเหมือนเดิม เอาละ โอเค คงไม่มีตีลังกาหมุน 360 องศานะ <laughs> มันไม่ใช่เครื่องเล่นแบบสวนสนุก อย่าทำแบบนั้นนะ เดี๋ยวกูอ้วก เอาละ โอเค โอ้ย โอเค ฟื้นฟูสภาพร่างกาย เอาละ โอ้โห โอ้โห กระแสไฟฟ้าจี้เลย โคตรเถื่อนเลย เอาแหละ เราก็ได้แต้ม skill มาอีก1แต้มนะครับ เอาเป็นในตัวนี้แล้วกันเนาะ Degenerative Overlay นะ เมื่ออยู่ในโหมด Overlay ปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งเลือดให้นะครับ โอเค ตัวนี้แหละ โอเค ไป เรียบร้อย
Come on, let's go.
โอเค ไป พร้อมแล้ว กูฟิตแล้ว ไป ผสมสี I'm not a machine อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ